สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคู่ทุกคนนะจ๊ะมื้อนี้เปียวขอเว้าภาษาอีสานเด้อจ้ะมีคนหลังไมค์มาให้เว้าภาษาอีสานเด้อโอเคเด้อจ้ะมื้อนี้สิเว้าภาษาอีสาน ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้ะเดี๋ยวเปียวสิไปแปลให้ฟังสำหรับน้องใหม่เด้อจ้ะเปียวก็เป็นน้องใหม่ที่มีผู้ติดตามแค่200กว่าคนเด้อจ้ะมื้อวานจ้ะผู้ติดตามเปียวก็หมดไปเลยหายไปเลย10คน เพื่อนเปียวก็คือกันตั้งแต่PU เพิ่นออกมาเฮ็ดกฎอีหยังก็บ่เป็นที่ทราบได้เด้อจ้ะเปียวเป็นในฐานะที่เปียวเป็นน้องใหม่เด้อมีปัญหาอีหยังหรือว่าเปียวได้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเด้อจ้ะแล้วก็เพื่อนข้างๆใกล้เคียงเปียวสิมาแนะนำนิดนึงเด้อจ้ะถ้าสมมุติว่าอันพี่ๆเขามาทักเฮาน่ะเฮาบ่ต้องฟ้าวดีใจกลับไปหาพี่ๆเขาดอกจ้ะอย่าฟ้าวไปกดติดตามเขาเจ้าแล้วจ้ะมันยอดมันสิหลุดให้เจ้ารอจักประมาณ หรือว่าเข้าไปติดตามเพื่อนๆพี่ๆที่เขามียอดวิวหลายๆแล้วน่ะเขาสิบ่มาหาเฮาประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นคือว่า พี่ๆเขามาส่องเบิ่งเฮานั่นแหละ แต่ว่าหั่นถ้าเฮาเป็นน้องใหม่เนี่ย เขาสิมาให้กำลังใจดี แต่เขาต้องรอระยะหนึ่งฮู้บ่ว่าเป็นหยัง เพราะว่าถ้ามาไวมันสิไปไวเด้อจ้ะเด้ออย่าน้อยใจถ้าสมมุติว่าพี่ๆเขาบ่กลับมาหรือว่าเขาบ่ฟ้าวกลับมาบ่แม่นว่าเขาบ่ได้สนใจ หรือบ่ให้ความสนใจกับเฮาเด้อจ้ะคือมันเป็นกฎจ้ะพี่เพื่อนๆกฎมันมีหลายอย่างเฮาเป็นน้องใหม่เฮาต้องเรียนรู้ต้องเปิดใจ เวลาพี่ๆเขามาติงมาท้วงอีหยังให้ฟัง คือจั่งเวลาพี่ๆเขาขึ้นเวทีสดเขาบอกว่าเออนี่ คือจั่งยกตัวอย่างเปรี้ยวนี่อันเปรี้ยวยอดวิวพอสมควรสิขึ้นไลฟ์แล้วเด้อเอามาติอยากอายค่ะครั้งแรกเพราะว่าเจ้าของเป็นไทรอยด์มื้อใดกินปลาแดกหลายมื้อช่วงใดวันหยุดเปรี้ยวมักกินปลาแดกเปรี้ยวเป็นคนมักกินปลาแดกไปกินปลาแดกหลายคันคอแน่ตาเสือในตาเข <laughs> เปรี้ยวก็บ่อยากขึ้นบ่อยากอายคนเอาซุมื้อนี้เริ่มกล้าแล้วอยากขึ้นแล้ว แต่อิหยังฮู้บ่คะไลฟ์บ่เป็นจ้ะ <laughs> เขาไปส่องเบิ่งช่องอัน คุณวิไลเล่าอั่นแนะนำไปส่องคุณไก่เออไปส่องเบิ่งวิธีเขาเฮ็ดเออจังใดเออ ได้แล้วเมื่อวานอ๋อเพื่อนๆพอผ่านไป1ชั่วโมงลืมวิธีเฮ็ด <laughs> น้องใหม่อีหยังกับใหม่ก็จำได้แน่บ่จำได้แน่ ส่วนเพื่อนหนูเด้อจ้ะสิเว้าสู่ฟัง คุณสะใภ้อิตาลีคุณทิพย์ค่ะ อันไปจี้บอกให้เฮ็ด playlist ข้างหลัง เพื่อนๆพี่ๆเขาสิได้ไปฟ้าวไปเฮ็ดให้ ออกมาแฉรอบหนึ่งแล้วนี่รอบที่สองนางก็ยังบ่เฮ็ดขู่นางมื้อคืนอีกนางก็บ่ทันได้เฮ็ดสงสัยสิมีรอบสามออกมาแฉเพื่อนเด้อค่ะ อย่าไปถือสานางเด้อจ้ะนางบ่ได้เครียดดอก ที่มีคนบอกแนะนำนางมัก แต่นางโกะ เข้าใจคำว่าโกะบ่จ้ะจักว่าไปเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังวะจิคะเล่น TikTok <laughs> <laughs> อันนี้ก็มาขายเพื่อนให้ฟัง รู้ว่าเป็นหยังอัน จังสิมาเว้าเรื่องกระจุกกระจิกให้เพื่อนๆเข้าใจ เพราะว่าคนที่มาเล่น YouTube ใหม่ๆเนี่ย บางครั้งมันน้อยใจค่ะ แบบประมาณว่า เฮาเพิ่งมาตั้งช่องใหม่ เป็นหยังคือบ่มีคนมาติดตามเฮาเลย เพื่อนๆรู้บ่ แฮ่งคนติดตามน้อยแล้วแฮ่งมาหลุดแบบเนี่ยมันรู้สึกแบบ โอ๊ย มันใจแป้วน่ะจ้ะมันบ่อยากเฮ็ดมันก็ไขว้เขวเปรี้ยวน่ะเป็นอยู่พักหนึ่งซุมื้อนี่จ้ะโอ๊ยหลุดไปโลดมื้อละ10 20คนก็มี มื้อวาน10คนมื้อวานก่อนก็มื้อวานก่อน5คน พอมื้อนี้มาเพิ่ม3คน มันสิเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะมันสิเป็นวนเวียนวนเวียนไปเฮาอย่าไปคิดมาก การเฮ็ดอิหยังเฮาม่วนอยากโพสต์อิหยังโพสต์ไปเลย โพสต์ได้หลาย โพสต์หลายๆโพสต์ให้คนเห็นเฮาวิดีโอสั้นนี่เป็นอิหยังที่ดีมาก เวลาเฮาโพสต์เปรี้ยวไปศึกษามาจากอาจารย์เด้อจ้ะ อาจารย์บอกว่าให้เฮาเฮ็ดอิหยังที่น่าสนใจโดยเฉพาะคนที่อยากได้ยอดวิวหลายๆ หรือว่าคนที่อยากได้คนติดตามหลายๆใหม่ๆ ให้เฮาเฮ็ดอิหยังที่มันน่าค้นหาหน่อยๆก่อนคือจั่งเฮามีสัตว์มีอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ ก็เอาออกมาให้คนเห็นเอ้ยนี่อะไรอิหยังให้มันเห็นนิดๆหน่อยๆคือเปรี้ยวโพสต์ช่วงวันหยุดอิหยังไปจั่งเฮ็ดนิดหน่อยแม่นบ่จ้ะรู้บ่ว่ายอดวิดีโอคลิปน่ะนี่สั้นๆหน่อยๆน่ะมันเป็นอิหยังที่น่าสนใจ บางครั้งคนเขาบ่ได้มีเวลามานั่งเบิ่งยาวๆให้เฮาเฮาต้องสลับเฮ็ดไปอะจ้ะเฮ็ดอิหยังตลกออกมาแหน่เฮ็ดอิหยังที่มันแตกต่าง คือสังเกตช่องเปรี้ยวเด้อจ้ะบ่แม่นว่าเปรี้ยวเก่งเด้อจ้ะ อารมณ์เฮาน่ะจ้ะทุกอาทิตย์เฮาบางเที่ยเฮาบ่มีอารมณ์สิมานั่งกินกินให้คนเห็นเฮาบ่มีอารมณ์สิมาเฮ็ดกับข้าวให้คนเห็น ปัญหาชีวิตรอบด้านคนเฮามันมีทุกคนแม่นบ่จ้ะ เฮาก็เฮ็ดอิหยังที่เฮาอยากเฮ็ดในอารมณ์ช่วงนั้นคือเปรี้ยวน่ะไผสิว่าเปรี้ยวเป็นไบโพลาร์เปรี้ยวก็ยอมรับเด้อจ้ะอาทิตย์นี้ช่วงวันนี้มื้อนี้เปรี้ยวอารมณ์จั่งซี้เปรี้ยวก็อยากว่าเฮ็ดจั่งซี้มื้อหนึ่งเปรี้ยวอยากเว้าภาษาอีสานเปรี้ยวก็ออกมาเฮ็ดภาษาอีสานมื้อหนึ่งเปรี้ยวอยากเว้าพื้นสามีเปรี้ยวก็ออกมาเว้าพื้นสามีอ้าวเว้ามาถึงแล้วพื้นสามีสิเว้าซะพื้นสามีให้ฟังเด้อจ้ะ สมัยก่อนที่เปรี้ยวเริ่มมาเฮ็ด เปรี้ยวก็มานั่งเรียนตัดโปรแกรม เดือนกุมภาที่ว่าช่วงไวรัสระบาดแรงๆเปรี้ยวก็สุขภาพบ่ดีเปรี้ยวป่วยแหน่เพื่อนเปรี้ยวป่วยแหน่พวกเปรี้ยวก็มาคุยกันมาคุยกันเปรี้ยวก็มาหัดเล่นตัดวิดีโอคลิปที่มาเสนอเพื่อนๆในวันนี้น่ะเปรี้ยวหัดเรียนมาตั้งแต่เดือนกุมภามีนาแล้วเปรี้ยวก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ การที่เฮาถูกล็อกดาวน์เฮาบ่ได้เฮ็ดงาน มันฟุ้งซ่านจ้ะเปรี้ยวก็มานั่งเข้าไปอ่านของอาจารย์เสกสรรเปรี้ยวก็มาทบทวน เวลาอันใดมีเวลาเปรี้ยวก็มานั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่ะจะหัดต่อวิดีโอ จนซุมื้อนี้ก็เริ่มออกมาสอนเพื่อนได้เพราะว่า เฮาเรียนรู้ความผิดพลาดด้วยตัวเองแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเด้อจ้ะ สามีน่ะนะบ่สนับสนุนบ่มักให้เฮาเฮ็ดบ่อยากอิหยังบ่ช่วยอิหยังเปรี้ยวก็มาหัดให้หัดเฮ็ดเองเรียนรู้เองซุมื้อนี้รู้บ่เป็นหยังจ้าเห็นเพื่อนๆติดตามเปรี้ยวสิมาขอซื้อช่องของเปรี้ยวเปรี้ยวบอกว่าบ่ฉันบ่ขายให้ อัน เปรี้ยวก็เว้าเล่น แล้วมาขอซื้อ เปรี้ยวก็ว่าเอามา 500 ยูโร ลาวสิซื้ออีหลีบัดนี้เพื่อนๆ เปรี้ยวก็เลยบอกว่าบ่ ฉันบ่ขาย ฉันมีเพื่อน ฉันสนุก ถ้าอยากรู้ว่าการทำ YouTube มันสนุกขนาดใด ให้คุณลองมามีช่อง YouTube เด้อจ้ะ เปรี้ยวได้เพื่อน เพื่อนจากหลายประเทศเลย ได้เพื่อนจากต่างประเทศ ทั้งสเปน เบลเยียม ทั้งไอซ์แลนด์ ทั้งประเทศพม่า ทั้งประเทศลาว ม่วนคักจ้ะ ลางเทื่อเพื่อนๆ ขึ้นคอนเสิร์ต ขึ้น เขาเอิ้นคอนเสิร์ตเด้อ เออ เปรี้ยวเอิ้นคอนเสิร์ตของเปรี้ยวละกัน ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เปรี้ยวก็ไปหยอก มื้อวันหยุดน่ะ เปรี้ยวก็ไปแซวผู้บ่าวฝั่งลาวมา แซวผู้นั้น แซวผู้นี้ อันลางเทื่อน่ะ เอาลูกๆ ไปจอดรวมกัน ผู้ใดแฮ่งใกล้ถึงฝั่งอะ ก็ไปจอดซอยกัน เพื่อนๆ บ่กลับมาบ่ต้องมาคิดมาก ยากนำเปรี้ยวเด้อ เปรี้ยวบ่ได้สนใจ เปรี้ยวม่วน เปรี้ยวมักม่วน เปรี้ยวก็ไปส่องผู้นั้นส่องผู้นี้ ถ้าเปรี้ยวเข้าไปส่องผู้ใดที่กำลังอารมณ์เสีย เปรี้ยวออกเด้อ เปรี้ยวขอบอกเลย เปรี้ยวบ่อยากซีเรียส เพราะหัวสมองเปรี้ยวมันซีเรียสมากพอแล้ว ถ้าเริ่มเหวี่ยงผู้นั้นเหวี่ยงผู้นี้ เปรี้ยวออกเลยเด้อจ้า เปรี้ยวบ่ได้เครียดเด้อ แต่ว่าเปรี้ยวบ่อยากเข้าไปรับข้อมูลอีหยังที่บ่ดี แต่เปรี้ยวน่ะอยากเข้าไปให้กำลังใจทุกคน ถ้าเปรี้ยวบ่ได้เข้าไปในที่เพื่อนๆ พี่ๆ ไลฟ์สดบางคน เปรี้ยวก็ไปย้อนเบิ่งอันช่องให้อีหยังสิ เปรี้ยวเฮ็ดให้อยู่เด้อจ้า แต่ว่ามันสิช้าแหน่ เพราะว่าวันหยุดของเปรี้ยวน่ะ เปรี้ยวก็มีงานเล็กๆ น้อยๆ กระจุกกระจิกคือกัน หวังว่าเพื่อนๆ คงสิเข้าใจเด้อจ้ะ วิดีโอมันยาวแล้ว เปรี้ยวบ่อยากเว้าโดน เว้าหลาย เดี๋ยวเพื่อนๆ สิเบื่อเปรี้ยว เดี๋ยวเปรี้ยวสิมาเฮ็ดต่ออีกเด้อจ้ะ จั่งใดก็ขอให้เพื่อนๆ มีกำลังใจสู้ๆ อย่าคิดหลายเด้อจ้ะเด้อ การทำวิดีโอมันก็มีอีหยังบ้างเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นสีสันของช่องเด้อจ้ะเด้อ มักอันใดชอบอันใดก็กดเบิ่ง กดเข้าไปดู อันใดที่เฮาบ่มักเฮาบ่ต้องไปเบิ่งจ้ะ เปรี้ยวน่ะมีหลากหลาย หลายสไตล์ ช่องของเปรี้ยวมีหลาย หลายรุ่น หลายแหลกหลาย มักอันใดก็มักอันนั้นก็เบิ่งไปจ้ะ อันใดที่บ่ถูกอกถูกใจก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวด้วยเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้าทุกคน